<laughs> ได้ได้ได้ เดี๋ยวพี่ยา ไปเตรียมแผนการสอนรอน้องฟ้าที่ห้องนะคะ เสร็จธุระแล้วตามพี่ยาขึ้นไปเลยนะ พี่ยาอยากฟังคำตอบรับคำขอแต่งงานหวานๆจากน้องฟ้านะคะ และที่สำคัญ พี่จะทำให้น้องฟ้ารู้ว่า พี่ยาหวานได้มากแค่ไหน จบประโยค จมูกเรียวรั้น ฝังลงแก้มงามๆของคนตรงหน้าจนบูบี้ หนำซ้ำยังสูดเอากลิ่นหอมจากแก้มปลั่ง เข้าปอด ฟอดใหญ่ จะสุขมากแค่ไหนนะ ถ้าเธอมีคนที่ ครองหัวใจเธอไว้ทั้งดวง อยู่ด้วยทุกๆจังหวะที่เธอใช้ชีวิต ภัคยารู้ดีว่าระยะทางไม่ใช่อุปสรรคของความรัก เลยแม้แต่น้อย ในยุคสมัยนี้ รักระยะไกล ความสัมพันธ์ที่ห่างกัน หลายร้อยกิโล ยิ่งเป็นยุคที่อินเทอร์เน็ตสามารถทำให้คนอยู่ห่างไกลกัน คุยกันและติดต่อกันได้ง่ายขึ้น หลายๆคู่เกิดความรักในโลกออนไลน์ มีแฟนคบกันผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์ก และตอบโจทย์ที่ว่า ความรักเกิดขึ้นได้ทุกๆที่ สมัยก่อนรุ่นพ่อรุ่นแม่ เวลาชอบกันจีบกัน ก็จะผ่านจดหมายหรือโทรศัพท์บ้าน ต่อมาก็คุยกันผ่านโปรแกรมแชท ในคอมพิวเตอร์ จนทุกวันนี้สามารถคุยกันหรือคบหาดูใจกันผ่านตัวอักษร หรือไม่ก็คุยกันแบบเห็นหน้าค่าตาผ่านสมาร์ทโฟน ภัคยายอมรับ การมีความรักระยะไกลมีข้อเสียอยู่ว่า เราไม่มีทางรู้ได้เลย ว่าอีกฝ่ายทำอะไรคุยกับใคร หรือแม้แต่ ไปเที่ยวเล่นกับใคร ที่สุด ความห่างก็จะมาพร้อมกับความหวาดระแวง จึงทำให้หลายๆคู่ไม่มีความสุขกับระยะทางที่ไกลห่าง กลัวว่าอีกคนจะนอกใจบ้าง และสุดท้ายหลายคู่ จึงเกิดการเลิกลากันไปก็บ่อยครั้ง แต่สำหรับภัคยาแล้ว เธอคิดว่า เมื่อเกิดความรักขึ้นมาในหัวใจแล้ว ไม่ว่าจะใกล้กันหรือไกลกัน เราควรมีความเชื่อใจในกันและกันเสมอๆ พยายามคุยหรือปรับความเข้าใจกันอยู่ตลอดเวลา เมื่อเกิดข้อสงสัยในเหตุการณ์ที่ก่อเกิด และที่สำคัญต่างฝ่ายควรทำให้อีกคนไม่เกิดความระแวงในความสัมพันธ์นั้น ไปไหนมาไหนก็ให้บอก ทำอะไรที่ไหนก็บอกก่อน เพียงแค่นี้ ระยะทางมันก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อความรักแล้ว ถ้าเพียงแค่เธอเรียนรู้ที่จะเข้าใจ และเชื่อใจความรักทุกๆมิติ ภคยา เธอก็พร้อมที่จะก้าวต่อไป ในความรักระยะไกล คิดอะไรอยู่คนเดียวเหรอคะ พี่ยา ฟ้า เข้ามา พี่ยายังไม่รู้ตัวอีก ลำแขนเรียวยาว เกาะเอวคอดเกี่ยวของคนที่นอนอยู่ ให้เข้ามาใกล้ หลังจากทิ้งตัวลงนอนเทียบเสมอ พร้อมกันนั้น ปากบางคลี่ยิ้มน้อยๆ ก็ยื่นเข้าไปใกล้ดวงหน้างามของคนที่นอนเหม่ออยู่บนเตียงกว้าง ใช้ปลายจมูก ปัดไปมาบนแก้มงามของอีกคนอย่างหวังหยอกเอิญ <laughs> น้องฟ้า พี่ยากำลังคิดอะไรเพลินๆอยู่นะคะ กำลังบวกลบกันอยู่ว่า ท่าไหนนะที่พี่จะสอนน้องฟ้าในวันนี้นะคะ จะเป็นท่าที่ตั้งใจไว้ หรือท่าที่เพิ่งคิดออกนะคะ คิ้วงามขมวดมุ่นเข้าหากันจนเป็นเส้นตรง เมื่อสมองเริ่มประมวลผลในผลลัพธ์ ที่ถูกชั่งตวงว่าท่าไหนมีที่เด็ดมากกว่ากัน <laughs> พี่ยาน่ะ ท่าไหนก็ดีหมดนั่นแหละค่ะสำหรับฟ้า ขอแค่คนที่สอนเป็นพี่ยาเป็นพอค่ะ และตอนนี้ไปตลอดชีวิตของฟ้า ฟ้าพร้อมค่ะ พร้อมที่จะให้พี่ยาเป็นผู้นำพาไม่ว่าจะอะไรก็ตาม รอยยิ้มพายหวานผุดสว่างจ้าอยู่เต็มดวงหน้างาม เมื่อคำพูดของสาวน้อยข้างๆ ถูกใจเธอยิ่งนัก อืม น้องฟ้า น่ารักที่สุดในสามโลกเลยค่ะ พี่ยารักน้องฟ้ามากมาก และวันนี้พี่ก็จะทำให้น้องฟ้าเห็นว่า น้องฟ้าคิดไม่ผิดเลยที่ตัดสินใจแต่งงานกับพี่ยา ก่อนอื่นเรามาตกลงกันก่อนนะคะ ว่าเราจะมีลูกๆกันกี่คนดี คุณพ่อคุณแม่ของพี่ยาท่านวางแผนเรื่องนี้ เอาไว้นานแล้วค่ะ และพี่ก็ทำการฝากไข่กับคุณหมอไว้ปีสองปีเห็นจะได้แล้วมั้ง น้องฟ้าพร้อมตั้งท้องหลานๆให้พวกท่านตอนไหนบอกพี่ยาได้เลยนะคะ คิดว่าเราคงมีเวลาอยู่ด้วยกันสองคน ได้นานหลายปีเอาโข เพราะน้องฟ้าเพิ่งจะอายุยี่สิบสองปีเอง ยังมีเวลาอีกเยอะที่น้องฟ้าจะตัดสินใจในข้อนี้นะคะ ภัคยาบอกแพลนในการวางแผนครอบครัวกับคนที่จะมาเป็นคู่ชีวิต เพื่อให้เจ้าหล่อนได้คิดในสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นจากที่เจ้าหล่อนตอบตกลงแต่งงานกับเธอ เออ พี่ยาจ๋า เอาไว้ฟ้าคิดดูอีกทีนะคะ และคงใช้เวลาคิดอีกหลายปี พี่ยาไม่ตำหนิฟ้านะคะ ที่ยืดเวลาออกไปไม่มีกำหนดนะคะ มือบางยกขึ้นไร้คิ้วโก่งโค้งได้รูป ของคนพี่เบาๆ ขณะรอคำตอบพร้อมๆกับเคลื่อนตัวเองขึ้นไปทาทาบทับบนร่างของคนที่นอนอยู่บนเตียงอยู่ก่อนแล้ว <laughs> พี่ยาไม่มีปัญหาอะไรหรอกค่ะน้องฟ้า และคุณพ่อคุณแม่ของพี่ยา ท่านก็คงไม่ว่าอะไร เพราะเรื่องพวกนี้มันขึ้นอยู่กับคนสองคนก็เท่านั้น ถึงแม้นพวกท่านทั้งสองจะอยากมีหลานไว้สืบสกุลมากสักแค่ไหน เพราะครอบครัวของพี่ยามีพร้อมไปซะทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงเงินทอง ขาดอยู่แต่ผู้ที่จะมาสืบสกุลต่อก็เท่านั้น ยังผลให้พี่กับคุณพ่อคุณแม่วางแผนเรื่องนี้เอาไว้นานแล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับน้องฟ้าจะเห็นสมควรนะคะ พี่ยาไม่เร่งรีบอะไร ดีเสียอีก พี่จะได้อ้อนน้องฟ้าคนเดียวนานๆ ถ้าเกิดมีลูกๆขึ้นมา มีหวังเวลาที่น้องฟ้า มีให้กับพี่ยาคงเป็นอันต้องหารสองหารสามเป็นแน่ ม่านฟ้าคลี่ยิ้มออกมากระจายอยู่เต็มดวงหน้า เมื่อพิจารณาแล้วว่า คนใต้ร่างของเธอตอนนี้ ชักไม่อยากแบ่งเธอให้กับใครเสียแล้ว ถึงแม้นคนคนนั้นจะเป็นลูกๆของพวกเธอก็ตาม เอ่อ พี่ยาคะ ที่พี่ยาพูดว่าหารสองหารสาม แสดงว่าพี่ยาคิดอยากมีลูกมากกว่าหนึ่งคนเหรอคะ คิ้วงามเริ่มขมวดมุ่นเข้าหากัน จนเป็นเส้นตรง เมื่อความสงสัยในอนาคต ตีตื้นขึ้นมาให้ได้คิด ค่ะ น้องฟ้า ที่จริงพี่ยาอยากจะมีลูกสักโหล พี่ยาว่าก็น่าจะดี แต่พี่ก็กลัวน้องฟ้าจะลำบากในเรื่องของการดูแล ดีไม่ดีทิ้งพี่ไปอยู่กับลูกๆ มีหวังพี่ยาแห้งเหี่ยว ไม่มีคนคอยเอาใจเป็นแน่ คิดว่าสักสองสามคนก็น่าจะพอเหมาะ ไม่มากไม่น้อยจนเกินไป พี่ยาจ๋า ถ้าเกิดฟ้าท้องลูกของเราสองถึงสามท้อง ฟ้าจะไม่โทรมหรอกเหรอคะ เกิดหลังคลอดลูกแล้ว ฟ้าหุ่นไม่ดี อ้วนบวมเพละ หน้าตาก็ไม่สะสวย เหมือนก่อนคลอดลูก อาจจะจากผลของฮอร์โมน หรือสภาพร่างกายที่ต้องเปลี่ยนไป จากผลพวงของธรรมชาติ คุณแม่หลังคลอดนะคะ พี่ยาจะไม่ทิ้งฟ้าไปหาสาวๆอื่นหรอกเหรอคะ จบประโยค หัวใจดวงน้อยกระตุกวูบ เมื่อคิดได้ว่าเธอจะมีความทุกข์มากแค่ไหน ถ้าเกิดชีวิตจากนี้ต่อไป ไม่มีผู้หญิงคนนี้ในชีวิตของเธอ และเธอจะยังหายใจอยู่ได้อีกหรือ ถ้าเกิดชีวิตเธอมีวันนั้น <laughs> น้องฟ้า อย่าไปคิดปรุงแต่ง ไปก่อนอย่างนั้นสิคะ ถ้าเรื่องดีในชีวิตของเรา พี่ยาสนับสนุนให้คิดปรุงแต่งได้ ไม่จำกัดเหตุผลเลยค่ะ พี่ยาคิดว่าการที่คนเราเลือกให้มีแต่สิ่งที่เราพอใจไม่ได้หรอกค่ะ แต่เราสามารถเลือกรู้ทันใจที่กำลังจะหยิบฉวย ก้อนหนามจัดการกับปัญหาด้วยใจที่ไม่ทุกข์ได้ เมื่อนั้นความไม่สบาย ความหนักจะเกิดขึ้นกับใจของเราแทบจะทันที หน้าที่เดียวของเรานะคะน้องฟ้าก็คือ รู้เท่าทันใจที่ยืดเข้าไปยึดก็เท่านั้น แต่ถ้าเป็นเรื่องร้ายๆหรือเรื่องไม่ดี พี่ยาขอเตือนนะคะ ว่าอย่าเพิ่งไปคิดมันเลย อะไรที่ยังไม่เกิด เราก็อย่าเพิ่งไปคิด ให้เสียพลังงานวัดเลยล่ะค่ะ มันจะส่งผลเสียต่อสุขภาพกายและสุขภาพจิตเอาได้ พี่ยาคิดว่าชีวิตคู่ร้อยทั้งร้อย มันก็ขึ้นอยู่กับหัวใจของคนสองคนก็เท่านั้น ว่าจะยึดมั่นในความรู้สึกรัก และเข้าใจกัน เอาไว้ได้นานสักแค่ไหน พี่ยารู้ว่าพี่ยาไม่ใช่คนดีอะไรมากมายกว่าคนอื่นหรอกค่ะน้องฟ้า มีรักโลภโกรธหลงเหมือนเหมือนกับปุถุชนทั่วๆไปนั่นแหละ แต่พี่ยารู้ว่าเมื่อถึงเวลาหยุดก็ควรที่จะหยุด เพราะชีวิตนี้น้อยนัก เวลาผ่านไปแต่ละวินาทีเรื่อยๆ จนบางทีพี่ยาก็ใจหาย ว่าทำไมมันช่างผ่านไปไวเหลือเกิน โดยเฉพาะช่วงเวลาที่เรามีความสุขนะคะ พี่ยาคิดว่าจะเก็บเกี่ยวช่วงเวลาแห่งความสุขเอาไว้ให้ได้นานที่สุด และความสุขของพี่ก็มีน้องฟ้าอยู่ในห้วงเวลานั้นเสมอๆค่ะ และมันจะเป็นเช่นนั้นตลอดไป แม้น้องฟ้า จะรูปร่างหน้าตาขี้ริ้วขี้เหร่หรือโดนฮอร์โมนเล่นงาน หลังจากตั้งท้องลูกของเราแล้ว พี่ยาจะยังรักน้องฟ้าเสมอๆอยู่ดีเลยค่ะ พี่ไม่อยากพูดหรือสัญญาอะไรให้มันมากมายไปกว่านี้ จนดูพูดเหมือนน้ำท่วมทุ่ง แต่พี่ยาจะทำให้น้องฟ้าเห็นว่าพี่ยาทำสิ่งนั้นได้จริงๆ และดีใจมากๆที่ต่อนนี้ไปชีวิตของพี่ยาจะมีน้องฟ้า ร่วมพิสูจน์ความจริงใจของพี่ไปพร้อมๆกับพี่ พี่จะใช้ทั้งชีวิตที่มีอยู่ในโลกใบนี้ พิสูจน์ให้น้องฟ้าได้เห็น ถึงความจริงในข้อนั้น ค่ะ พี่ยา ฟ้าจะคอยดู และร่วมก้าวไปกับทุกๆจังหวะในชีวิต ที่พี่ยาเลือกเดินนะคะ <laughs> ให้มันได้อย่างนั้นสิคะ เมียพี่ และต่อนนี้ไป พี่จะทำให้น้องฟ้าได้เห็นว่า พี่รักน้องฟ้ามากมายสักแค่ไหน พี่คิดออกแล้วล่ะ ว่าท่าที่พี่ยาจะสอนน้องฟ้า ครั้งนี้ จะเป็นท่าไหน อีกท่าไว้คืนนี้แล้วกันนะคะ พี่จะสอนอีกกระบวนยุทธนะคะน้องฟ้า พร้อมหรือยังสาวน้อยของพี่ คิ้วงามยกโค้งขึ้นพร้อมๆกันจนเกือบถึงไรผม กริยานั้นทำให้คนถูกถามจำเป็นต้องตอบ ให้คลายใจ ดวงหน้างามของม่านฟ้าพเยอะพเยอขึ้นลงเหงึกเหงึก เป็นเชิงตอบรับในความหมายที่อีกคนหวังสื่อ คำอนุญาตของสาวน้อยบนร่าง ทำให้ภคยาสุขใจยิ่งพร้อมกันนั้น ก็ยกมือขึ้นไร้ไปตามสีข้างวกขึ้นไปหาแผ่นหลัง ระไร้เลื่อนไปหาสะโพกผายงอนงามอย่างหวังปลุกเล้า มือบางออกแรงบีบเค้นความนุ่มตึงของสะโพกผายมน คลึงบีบเบาๆพอให้อีกคนได้รู้สึก ถึงอารมณ์ที่กำลังเริ่มพรวยพุ่งเพียงแค่แรงสัมผัส หนำซ้ำยังออกแรงกดสะโพกงามให้เข้าหาตัว ดุจคล้ายคนไม่รีบร้อนอะไร แต่แรงกด ทำให้เนื้อนางสัมผัสเข้ากับนวลเนื้อของคนใต้ร่างอย่างชิดแนบ ถึงแม้นจะมีเสื้อผ้ากางกั้นแต่แรงสัมผัสนั้นทำให้เกิดความร้อนวูบวาบกระจายไปทั่วท้องน้อยสาวม่านฟ้าไม่คิดเลยว่าเพียงแค่กายสัมผัสจากจังหวะของคนใต้ร่างเป็นผู้นำทาง จะทำให้ทุกอนูเนื้อของเธอ เริ่มตื่นเพริดขึ้นมาเรื่อยๆ จังหวะกดและ ยกตัวขึ้นรับของคนใต้ร่างทำให้ม่านฟ้า ก่อเกิดอารมณ์ซ่านเสียวขึ้นมาจนยากจะห้ามได้ และที่สำคัญเธอไม่มีความคิดในสมองเลย ที่จะปฏิเสธการกระทำนั้นของอีกคน ม่านฟ้ากัดริมฝีปากบางของตัวเองจนห่อเป็นเลือด เพื่อบังคับไม่ให้เธอเปล่งเสียงครางออกมา สุดท้ายสิ่งที่ม่านฟ้าเลือกทำ คือการโน้มหน้าเข้าไปใกล้ อีกคนเผยอปาก แตะไปที่ริมฝีปากอิ่มสีชมพูระเรื่อของคนใต้ร่างอย่างอดใจไว้ไม่ไหว ภคยาค้างรับในลำคออย่างถูกใจยิ่ง เมื่อริมฝีปากบนและล่างของเธอ ถูกบดดูดดึงสลับกันไปมาตามแรงอารมณ์ที่ก่อเกิดของคนที่เธอกำลังโอ้โรมอยู่ตอนนี้ สุดท้าย ลิ้นเล็กเรียว ของเจ้าหล่อนก็ชำแรก เข้ามาควานเก็บเกี่ยวความหวานในโพรงปากชื้นของเธออย่างคนเอาแต่ใจ ลิ้นเลียวพัวพันเกาะเกี่ยวกับหวัดรัดกันไปมาอย่างไม่มีใครยอมใคร ความซ่านเสียวเริ่มก่อตัวปะทุเดือดทำให้ทั้งสองร่างเริ่มรู้สึกว่าอาภรณ์ที่สวมใส่ชักจะไม่จำเป็นอีกต่อไปแล้ว เสียง air condition ทำงานอย่างเป็นระบบ เพื่อปรับสมดุล อุณหภูมิในห้องให้คงที่ อยู่ในระดับที่กำหนดไว้ก่อนหน้า สุดท้ายร่างบางเปลือยเปล่าของทั้งสองก็ตะกองกอดนัวเนียกันอยู่บนเตียงกว้างโดยใช้พื้นที่เพียงน้อยนิด ภคยาเกิดอาการหัวใจกระตุกเต้นแรง สั่นสะท้านขึ้นมาน้อยๆ พยายามควบคุมตัวเองให้เป็นปกติ แต่มันก็ไม่ง่ายอย่างใจคิด น้องฟ้า ภคยาเปล่งเสียงกระซิบพร่าเมื่อสาวน้อยบนร่าง ใช้ปากนุ่มบดขยี้ปากของเธอจนบวมเจอ ตามแรงอารมณ์ที่ก่อเกิด ฝ่ามือบางยังประคองใบหน้ารูปหัวใจของเธอไว้อย่างถนอม ขณะที่เจ้าหล่อน ยังจูบคลึงริมฝีปากนุ่มอย่างดุดัน ลิ้นเล็กลากลุกคืบ เข้าไปควานหาความหวานล้ำในโพรงปากชื้น แม้นเสียงคางประท้วงของภคยาจะดังรอดออกมา แต่อีกคนก็ยังบดเบียดเข้าหาไม่ยอมห่าง จนหัวใจของภคยาชาดิกเต้นโครมครามแทบจะทะลุออกมานอกอกก็ไม่ปาน เมื่อเธอถูกเด็กสาวบนร่าง ตั้งอกตั้งใจดูดดึงเอาความหอมหวานจากริมฝีปากของเธออย่างกระหาย ไม่นานเจ้าหล่อนก็ระเรื่อนใบหน้าพรมจูบไปตามดวงหน้างาม อย่างหวังสำรวจ ไร้ต่ำลงไปหาลำคอและหง ขบเม้มเบาๆให้พอได้รู้สึก ทำอย่างกับเด็กหิวโซก็ไม่ปาน การกระทำนั้นทำให้เนื้อบางๆของภคยา แดงระเรื่อเป็นทางยาว ความหวานล้ำที่ได้รับทำให้ม่านฟ้าไม่อยากหยุดตัวเองเอาไว้เพียงแค่นั้น ขณะเดียวกันภคยาก็เม้มริมฝีปากที่กำลังสั่นระลิก เข้าหากันจนเป็นเส้นตรง เพื่อปิดกั้นเสียงคางของตัวเองเอาไว้ ก่อนที่ปากอุ่นๆของคนน้อง กำลังละเลื่อนลงต่ำหยอกเย้าสองเต้างามของเธออย่างหยามใจ ภคยาสูดหายใจเอาอากาศรอบกายเข้าอย่างเต็มปอด พร้อมกับพลิกตัวเองให้อยู่บนร่างอีกคนจนได้ หลังจากคนน้อง ชักเริ่มเล่นไม่ตามเกมที่ตกลงกันไว้